สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมตัวอาคารพาณิชย์ให้เช่านะครับ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณ ตลาดสดเด่น5ข้างๆธนพิริยะนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นส้มตำเด่น5นะครับ วันนี้จะเป็น อาคารพาณิชย์ให้เช่า1ล็อกนะครับ3ชั้นนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนของโถง ด้านล่างนะครับค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แล้วตรงนั้นเป็นชั้นลอยนะครับ ตัวนี้ เหมาะสำหรับทำธุรกิจต่างๆนะครับ เป็นอาคารพาณิชย์3ชั้น 1 ชั้นลอย 4 นอน 3 น้ำนะครับ ตัวชั้นแรกก็จะมีห้องน้ำ ห้องที่1นะครับ ส่วนทางนี้เป็นทางขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นชั้นลอย นะฮะ ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ สถานที่ใกล้เคียงนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นส้มตำเด่น5นะครับ ธนพิริยะเด่น5ธนาคารกรุงไทย โรงพยาบาลค่ายนะครับ โรงเรียนสามัคคี อันนี้เป็นชั้น2นะครับ ชั้น2ก็จะมีในส่วนของ ห้องพักนะครับ1ห้อง แล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะครับ นี่ก็ห้องพักอีก1ห้องนะครับ เป็นชั้น2จะมี2ห้องนะครับ ห้องน้ำในตัว ต่อไปเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะคล้ายๆชั้น2นะครับ ตัวนี้ก็จะมีห้อง พัก แล้วก็เป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็เป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะขึ้นไป เป็นตัวดาดฟ้าด้านหลังนะครับ ครับตัวนี้เป็นตัวดาดฟ้าด้านหลังนะครับมีแทงน้ำให้เรียบร้อย บรรยากาศดีครับ วันนี้เป็นเวลาช่วงเช้า ของที่เชียงรายนะฮะ ตอนนั้นเห็นวิว วัดพระธาตุดอยเขาควายนะครับ สวยงาม ย่านนี้คนพลุกพล่านนะครับ บ้านจัดสรรเพียบ ส่วน นี้ก็เป็น ดาดฟ้าด้านหน้านะครับ สังเกตอันนี้จะเป็นถนนทางไป หัวฝายนะครับ ทางนี้ เนี่ยฮะ ล็อกของเราติดกับศรีสวัสดิ์นะครับ เงินสดทันใจ มีโรงแรม ก็ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับที่จะทำธุรกิจกำลังหาพื้นที่ทำเลให้เช่านะครับใจกลางเมืองเชียงรายนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับปล่อยเช่าที่เดือนละ 7,000 บาทนะครับสนใจติดต่อเข้ามานะครับวันนี้ผมขอตัว ไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีทรัพย์ตัวไหนในเชียงรายนะครับที่น่าสนใจอีกรอติดตามในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ ไม่พลาดสิ่งดีๆที่เราจะนำเสนอให้ท่านนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับขอบคุณครับ